รองเท้าใหม่ขายถูกทุกเท้าเบาสบาย ใส่แล้วรวยเข้าเรื่องเลยครับ รองเท้าใหม่ขายถูกทุกเท้าเบาสบายใส่แล้วรวยเข้าเรื่องเลยครับ สองคู่ร้อย รองเท้าใหม่ขายถูกทุกเท้าเบาสบาย ใส่แล้วรวยเข้าเรื่องเลยครับ สองคู่ร้อย รองเท้าใหม่ขายถูกทุกเท้าเบาสบายใส่แล้วรวยเข้าเรื่องเลยครับ สองคู่ร้อย รองเท้าใหม่ขายถูกทุกเท้าเบาสบาย ใส่แล้วรวยเข้ามาเลือกเอาเลยครับคู่ละสองคู่ร้อย รองเท้าใหม่ขายถูกทุกเท้าเบาสบายใส่แล้วรวยเข้ามาเลือกเอาเลยครับคู่ละสองคู่ร้อย รองเท้าใหม่ขายถูกทุกเท้าเบาสบายใส่แล้วรวยเข้ามาเลือกเอาเลยครับคู่ละ รองเท้าใหม่ขายถูกทุกเท้าเบาสบาย ใส่แล้วรวยเข้ามาเลือกเอาเลยครับคู่ละสองคู่ร้อย รองเท้าใหม่ขายถูกทุกเท้าเบาสบาย ใส่แล้วรวยเข้ามาเลือกเอาเลยครับคู่ละสองคู่ร้อย รองเท้าใหม่ขายถูกทุกเท้าเบาสบาย ใส่แล้วรวยเข้ามาเลือกเอาเลยครับคู่ละสองคู่ร้อย
ตัวเล็กตัวเล็ก ต้องใช้ตังค์ ใช้ตังค์ด้วย
กลับร้านไปก่อน
ปลาร้า
แจ๋ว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  แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวค่อยเอาตรงนี้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ฮะ มันละยี่สิบ
ไม่ยี่สิบ
หนูไม่ไปหนูไม่ไปเรียนเหรอ บอกครูด้วยไปบอกครูด้วยแปดสิบบาทค่ะ ถุงละยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ยี่สิบทุกถุงเลยค่ะ ไม่เป็นร้านหรอ โอ้ยต้องนานแล้ว
นี่ถุงยี่สิบครับ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
สี่สิบบาทค่ะ อืมกับจำไอ้เนี่ยเนี่ยกับตุกมาร้องไงนะออดไงนะเมียน กับเจ้าตู้จ้ะไงนะเรื่องกับเจ้าตู้ ฟังกันเจมไอ้
ไงมันหมาไงเนี่ยแล้วมันปวดกันนะ เหรอ
เต็มเลย
เออ
โอ้ดาวเบอร์ผลิตมาเพียนเคยผลิต
เรือเรือจะยังวิ่งเท้าหามั่งอะไรเนี่ย
พอมันแตกแล้วโป๊ะปุ๊บมันก็ลงเลย แล้วก็ซอยหอมแดงกับ พริก
อันนี้หม้อแกงอันนี้หม้อแกงถั่วอันนี้หม้อแกงไข่
กี่นาที
ด้วยกันใช่ไหม
เจ็ดนาทีเจ็ดนาทีไม่ไม่ไม่ก็
สี่สิบบาทจ้า
ไข่ไก่อ่ะห้านาทีไงแต่ไม่รู้ไม่เคยต้มไข่เป็ดแต่ไม่ค่อยมีคนได้ไข่เป็ดนี่น้ำร้อนๆไม่เจ๊ไม่ชอบใส่น้ำร้อน
ข้ามาจ่ายมารับ อันนี้ตังค์ทอน
เราก็เลยเจอเราก็เลยหาเขาไม่เจอ อ่อนเลย อินเตอร์ฝรั่งดังดงฝรั่ง
ไม่ได้ซื้อส่งมาให้แจ๋วสักโล มะนาว
Он взял кусок как стейк взял, вот порезал, еще.
ไปหาพระเทพไป
ให้รถเจ็ดสิบหรอ
น้องแก้วทำไมน้องแก้วอยู่ไม่เฉย
รองเท้าใหม่ขายถูกเท้าเบาสบายใส่แล้วรวยเข้ามาเลยครับขยายใหญ่อ่านหนังสือผู้ลอยแว่นสายตาสายตาขยายใหญ่อ่านหนังสือรองเท้าใหม่ขายขยายใหญ่อ่านหนังสือเบาสบายใส่แล้วรวยเข้ามาเลยครับผู้ลอยสองผู้ลอยขยายใหญ่อ่านหนังสือ แว่นสายตาสายตา รองเท้าใหม่ขายถูกนุ่มเท้าเบาสบายใส่แล้วรวยเข้ามาเลยครับผู้ลอย